<laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนครับมื้อนี้วันนี้กะยามแลงแล้วครับ ทั้งเสียงนกเสียงไก่เสียงกาฮ้อง มื้อนี้เฮามากินทุเรียนกันครับ คุณครับ หน่วยทุเรียนอยู่เทิงต้นครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยครับ จริงๆบ่แม่นหน่วยมันดอกครับ ผมเอาไปห้อยไว้ นี่แหละครับ มากินทุเรียนกันหน่อยมาครับ เหลนน้อยหลานน้อย มาพากินทุเรียนกันบัดนี้มา สิแซ่บส่ำใดทุเรียนนี่มานี่ครับ หมอนทองครับ น้ำค้างเข้ามาแล้ว โอ้ย นี่ครับ น้ำค้างแล้ว นั่งเลย นั่งเลย กีฬาหวัดดี FC นี่เร็ว มาบัดนี้ฮะ มากินทุเรียนกันบัดนี้ อันอยู่ห้อยอยู่บ่แม่นหน่วยมันเด้อครับ นั่นห้อยไว้ซื่อๆ มาทุเรียนเล็กน้อยกินกันนะ ลูกแรกแห่งปีครับนี่ ลูกแรกแห่งปี ปี 64 โอ้ย กลิ่นหอมแล้วครับนี่ ปาดเป็นมืออาชีพเลยครับนี่ เพราะว่าเคยปาดทุเรียนอยู่นะครับ เด้อ พูดสิใหญ่ส่ำไหน อ้าย เหลืองดีวะ ครับ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์ทุเรียน โอ้ย เหลืองดีอยู่ครับนี่ นี่ โอเคอยู่ครับ เอาเล็กน้อยกินมานี่ จัดการเลย กินกันเลย นั่นกันสิ กินกันเลย กินกันเลย อย่าอายกล้อง โอ้ย คนน่ะ คนนะครับ โอ้ สองผู้ ผู้ที่สองนะครับ เบิ่งเล็กน้อยสิกินจนเอียว่ามื้อนี้ โอ้ อยากนิ่มจักหน่อยครับนี่ อยากนิ่มจักหน่อย อยากนิ่มจักหน่อยครับนี่ นี่แหละครับ ทุเรียนครับ เห็นทั้งต้นบ่ครับ อีกสามหน่วยพุ่น ห้อยอยู่พุ่นน่ะ หมอนทองครับนี่ หมอนทอง หมอนทอง นี่ครับ น่ากินบ่ครับ นี่ครับ โอ้ย กินกัน กินกันบ่านี่ โอ้ เป็นตาแซ่บเสียเนาะนี่เนาะ <laughs> ทายเล็กน้อยกินทุเรียนครับมื้อนี้ คุณยายกินบ่ได้ครับ คุณยายไข้มื้อนี้ แม่ไข้ ตอนแรกว่าสิพาให้แม่กิน บัดนี้แม่ไข้ แม่เลยกินบ่ได้ <laughs> ก็เลยเป็นหมู่หลานๆกินกัน อยากนิ่มจักหน่อยต้น นี่ครับทุเรียน โอ้ เหลืองดีอยู่ครับนี่ เอานี่ เอาคนละพูเลย นี่ครับ โอ้ หวานบ่งะ
หวานอยู่
หวานเจี๊ยบเลย จนแหดคอเลย เดี๋ยวพาทุเรียนให้เอฟซีได้อยากนำครับ <laughs> เบื้องต้นนั่นสามหน่วยก็สุกไปแล้ว อีกในเบื้องต้นนั่นสองหน่วยสุกแล้ว อีกหน่วยหนึ่งบ่ทันสุกนะครับ นี่ครับ แซ่บแล้ววันนี้ โอ้ย ธรรมดากินกับข้าวเหนียวกับทุเรียน <laughs> ข้าวเหนียวทุเรียน กินไปหนึ่งหน่วย ครับ โอ้ เป็นมามเลยตอนนี้ มากหลายบาดนี้ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามกันนะครับเนอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้นะครับ จะเฝ้าถิ่มกันเป็นกำลังใจให้กันครับ สิหาแนวแซ่บๆ มาพาสู่กิน หาสู่กินครับ มื้อหลังเนาะ มื้อนี้วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ